ไไปซึ่งพากันตั้งใจทำในใจของตนให้ดีทำใจให้สบายสบายไม่ต้องกังวลหน้ากังวลหลังไม่ต้องห่วงน่นห่วงนี้อะไรในขณะนี้ ให้กำหนดเอาลงปัจจุบันนี้ปัจจุบันนี้จิตเป็นอยู่อย่างไรกายเป็นอยู่อย่างไรให้กำหนดดูจิตตั้งมั่นต่อบุญต่อคุณอยู่หรือว่ายัางไงหรือว่ามันเดือดร้อนเรื่องอะไรอยู่ในขณะนี้ก็ให้ดูให้รู้ เมื่อมันเดือดร้อนเรื่องอะไรอยู่ก็รีบกำหนดแก้ไขกันทันทีก็เรื่องใดๆที่มันร่วงมาแล้วมันก็เป็นมาแล้วเราจะให้มันเป็นคืนอีกให้มันดีกว่าเก่าอย่างนั้นมันก็ดีไม่ได้เพราะมันร่วงมาแล้วถ้าถามว่าเตือนตนอย่างนี้บ่อยๆเข้ามันก็สำนึกได้ ว่าเป็นความจริงเพราะว่าสิ่งใดที่มันล่วงมาแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ล่วงมาแล้วเราจะไปแก้ไขยังไงก็ไม่ได้แล้วเมื่อเป็นเช่นนี้จะไปวิตกหามันทำไมจะไปน้อยเนื้อต่ำใจกับเรื่องผิดหวังหรือจะไปลื่นเรืองบันเทิงใจกับเรื่องสมหวังที่ล่วงมาแล้วมีประโยชน์อะไรนี่ ต้องสอนใจตัวเองอย่างนี้มันไม่มีประโยชน์อะไรเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไปทั้งส่วนดีแนละส่วนไม่ดีเหมือนกันนหะมือนขึ้นเสวยดีในโลกอันนี้นะมันไม่มีอะไรยั่งยืนนะชั่วก็ไม่ยั่งยืนเหมือนกันนะน,นเนล่ต่อเมื่อใดเรา รวบรวมความดีต่างๆนี่ให้มากๆเข้าไปแล้วมันหลอมตัวเข้าไปกลายเป็นความจริงไปเมื่อน,นั้นแหละมันถึงยั่งยืนอยู่ได้มันจึงยืนตัวอยู่ได้ในความชั่วนั้นนะเมื่อเห็นว่าความชั่วไม่เป็นสิ่งที่น่าปรารถนาแล้วอย่างนี้ก็ปฏิเสธในใจเรื่อยไปไม่ยอมรับไม่ยอมยึดถือเอาเรื่องชั่วต่างๆไว้ เมื่อจิตนี่ปฏิเสธบ่อยๆเข้าไปแล้วความชั่วทั้งๆงเหล่านั้นมันก็ไม่เกิดขึ้นในใจได้เพราะว่าความชั่วก็ใจนี้เป็นผู้สร้างขึ้นมันไม่ได้มาแต่ภายนอกยิงโยวัตถุที่ล่อให้เกิดความชั่วมันก็มาแต่ภายนอกนั่นแหละแต่ว่าเมื่อใจเราไม่ยึดถือเมื่อรู้แล้วไม่ยึดถือเช่นนี้แล้วความชั่วมันมีไม่ได้ มันเรื่องที่ว่ามันจะก่อให้เกิดความชั่วนั้นมันก็เลยกลายเป็นเรื่องดีไปเมื่อใจเราไม่ยึดถือมันแล้วอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นความยากจนต,ต่างๆพวกนี้นะถ้าหากว่าเรามีอุบายแยบคายในใจมันก็ทำให้เรามีกำลังใจเข้มแข็งขึ้นได้ ไม่ว่านักบวชไม่ว่าคฤหัสถมันก็มาแต่ความยากจนนั่นแหละก่อนนะชีวิตของคฤหัสถ์อย่างนี้มันก็มาแต่ความยากจนเพราะบุญน้อยมันถึงได้ยากจนอันนี้พอรู้ตัวว่าเรามีบุญน้อยฉะนี้เราก็พยายามสั่งสมบุญให้มันมากขึ้นไป ไม่ประมาทเป็นนักบวชก็เหมือนกันนะก็เมื่อรู้ว่าตอนนั้นมีบุญยังน้อยอยู่สติปัญญาใดก็ยังน้อยความเพียรก็ยังน้อยความอดทนก็น้อยเช่นนี้ก็พยายามบำเพ็ญให้มันมากขึ้นไปโดยลำดับบำเพ็ญคุณธรรมดังกล่าวมานีนะ้ให้มันมากขึ้นไปเช่นนี้เมื่อเราบำเพ็ญให้มัน มากขึ้นไปมันก็มากขึ้นเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมันอยู่ที่ใจเมื่อใจเราสั่งสมมันขึ้นแล้วมันก็มีขึ้นให้เข้าใจอย่างนั้นเช่นความอดทนอย่างนี้นะอ้าวเมื่อเราฝึกอดฝึกทนเข้าไปมากๆเข้าไปแล้วความอดทนนี่มันก็เป็นฐานที่ตั้งแห่งความดีอยู่ในใจนี่เลยอก็ทำใจนี้ให้หนักแน่น เข้มแข็งสามารถต้านทานต่อภัยพิบัติต่างๆได้ภัยพิบัต,ตบิต,ต่างๆความผิดวั้งความไม่ดีอะไรกระทบกระทั่งมาอย่างนี้มันก็ไม่หวั่นไหวเพราะว่ามันมีฐานที่ตั้งมั่นคงดีอยู่ภายในนี่แหละคุณธรรมที่เราควรบำเพ็ญให้เกิดมีขึ้นในใจอย่าพากัน ละเลยไปนึกว่าไม่สำคัญแท้ที่จริงแล้วเป็นคุณธรรมที่สำคัญมากเหมือนอย่างเราจะสร้างบ้านสักหลังหนึ่งนี่นะ,ะก็จำเป็นต้องทำรากเสาฐานที่ตั้งของบ้านหลังนั้นต้องให้แข็งแรงน,ะนั่นแหละการก่อสร้างสมัยปัจจุบันเขาจึงต้องอเทรากเสาให้แข็งแรงไว้ ลนวันนี้ก็เทคานบินสำหรับรองรับกับน้ำหนักของอาคารหลังนั้นให้ได้วันนี้เมื่อก่อสร้างขึ้นไปแล้วน้ำหนักของอาคารนั้นมันก็มันก็รับได้วันนี้เพราะคานร,ร่างมันมีนั่นเนี่ยเสาก็มีฐานอยู่ข้างล่างรองรับอยู่แล้วอาคารหลังนั้นก็แข็งแรงถาวรไม่สุดไม่แตกไม่ทำลาย อยู่เย็นสบายได้อันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นเนี่ยการที่คนเราจะทำกุศลคุณงามความดีให้มั่นคงถาวรได้มันก็ต้องท,ทำสร้างฐานที่ตั้งแห่งบุญกุศลคุณงามความดีให้มันแข็งแรงเหมือนอย่างที่เขาสร้างอาคารสถานที่ดังกล่าวมานั้นนะ ก็คือขันติธรรมความอดทนอดกั้นอดทนต่อความลำบากกลากกรรมต่างๆอดทนต่อความด่าว่าเสียสีจากผู้อื่นอดทนต่อหน้าที่การงานต่างๆที่เราจะต้องทำหนักเอาเบาสู้อดทนต่อความร้อนความหนาวต่างๆ สุดท้ายก็อดทนต่อวิบากรรมที่มันตามมาสนองเอานี่มันมีไอ้วิบากรรมนี่นะมีทุกคนแหละต่างแต่ว่ามากและน้อยกากันเท่านั้นเองเนี่ยถ้าสิ่งใดที่มันเกิดขึ้นในร่างกายมันแก้ไขไม่ได้แล้วก็นั่นแหละคือวิบากรรมแล้วก็ต้องอดต้องทนสู้ไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจไม่ต้องเศร้าโศกเสียใจ นั่นไงมันถึงจะพ้นจากกรรมจากวิเวณต่างๆไปได้แต่ถ้าหากว่าเมื่อได้เสวยวิบากกรรมแล้วก็ยังเสียอก,อกเสียใจน้อยเนื้อต่ำใจต่างๆมูนี่ไปไม่หยุดไม่ยั่งแล้วก็ไม่ไว้แล้วสักหน่อยก็จะได้ไปเสวยวิบากกรรมในการต่อไปอีกไม่สิ้นสุดลงได้นั่นต้องให้เข้าใจ นั่นแหละการที่ปล่อยใจให้เลื่อนลอยให้น้อยเนื้อตาใจให้เสียใจให้เศร้าโศกอะไรไปอย่างนั้นนนั้นมันเป็นสื่อของกรรมของเวรนะดังนั้นเราจะไปทำใจให้เป็นอย่างนั้นเอา้ามันผิดฝังไปแล้วก็เลี้วไปตั้งต้นใหม่อันใดมันผิดพลาดไปแล้วก็เลี้ยวไปเราตั้งต้นใหม่เมื่อชีวิตยังเป็นอยู่แล้ว เราก็สามารถทำความดีได้ก็ต้องคิดต้องกรองอย่างนี้คนเรานะ่ต้องมองดูตัวเองว่าร่างกายก็ยังมีกำลังเรี้ยวแรงดีอยู่อย่างนี้นะอา้าจิตใจเราก็มีคุณธรรมเป็นเครื่องอยู่อย่างนี้แล้วก็แสดงว่าชีวิตของเรายังมีความหมายอยู่มีความหมายที่จะได้สั่งสมบุญกุศลคุณงามความดีต่างๆได้อยู่ ที่เราจะกราบจะไหวจะนอบน้อมต่อคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงค์เอาเป็นที่พึ่งที่ระลึกทุกวันทุกคืนไปนั่นเราทำได้อยู่แล้วแล้วก็ลงมือปฏิบัติจริงๆน,นั่นนะเราเอาบุญเอาคุณเหล่านี้เป็นที่พึ่งในใจไว้เลยเราจะไปพึ่งเงินวัตถุภายนอกนั่นมันไม่ได้ แม้แต่พวกมหาเศรษฐีมันก็พึ่งไม่ได้หรอกทรัพย์ภายนอกนี่นะดีไม่ดีก็ตายโหงกันเยอะแยะเพราะเงินทองนี่แหละ,ะเพราะฉะนั้นเราจะไปหวังพึ่งแต่ทรัพย์ภายนอกนั้นไม่ได้นานในโลกอันนี้นะเราต้องพึ่งทรัพย์ภายในคือบุญคุณอันประเสริฐนั้นเมื่อเราได้บุญได้คุณอันประเสริฐเป็นที่พึ่งอยู่ในใจแล้ว เอาร่างกายนี่มันจะแตกจะดับไปวันไหนเวลาไหนก็เล้วแต่มันนะไม่ต้องห่วงถึงห่วงได้มันก็เป็นไม่เป็นไปตามใจหวังหรอกเมื่อถึงคราวมันจะวิบัติแปลปวนแตกดับมันก็แตกดับไปตามการเวลาของมันขอให้เรามาห่วงแต่จิตใจตัวเองห่วงแต่บุญกุศลคุณงามความดีนี่นี่ต้องเอาใจใส่เป็นพิเศษทีเดียวแหละไม่ลืมเลือน อ้าแล้วเราต้องใช้ส่งใจไปหาที่อื่นที่เหลือบุญกุศลอยู่ภายนอกหรือไม่ใช่ต้องดูใจตัวเองเท่านั้นเลยใจตัวเองนี่ถามตัวเองวนะ่าตนเชื่อไหมเชื่อคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมประสงค์ว่าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐว่าเป็นที่พึ่งกําจัดทุกข์ภัยได้จริงเชื่อไหมถามใจตัวเองเนียนั่นแหละตนจะตอบตอนว่าอย่างไรอ่ะ ถ้าหากว่าตนมีความมั่นใจอย่างว่านั้นตนก็ตอบตนได้ว่าเชื่อเราเชื่อจริงๆเราเห็นแล้วว่าที่พึ่งอย่างอื่นในโลกนี้ไม่มีที่จะไปเสมอกับคุณแก้วสามประการนี้หรือว่าที่จะยิ่งกลัวคุณแก้วสามประการนี้ไม่มีในโลกอันนี้นีแต่คุณแก้วสามประการนี่แหละเป็นที่พึ่งอันประเสริฐเลิศล้ำจริงๆ แล้วเราเชื่อไหมว่าอนุภาพแห่งบุญกุศลที่เราทำมานี่นะาจากนำเราให้พ้นทุกข์ภายในสงสารนี่ได้จริงเ,เมื่อตอนได้พิจารณาเห็นแจ้งในคุณค่าแห่งบุญกุศลมาแล้วมันก็ตอบตัวเองได้เลยว่าแน่นอนนะนอกจากบุญกุศลแล้วไม่มีสิ่งใดที่จะมาอำนวยความสุขความเจริญให้ได้นี่ก็เราเชื่อ,เ,อนนเน่นนะ เราเชื่อเหมือนอย่างปิงนนบานทุกตะในอดีตการพระพุทธเจ้านำมาแสดงให้พุทธบริษัททั้งหลายฟังปิงนนบานทุกตะนี่ไปเป็นคนรับจ้างเศรษฐีคนหนึ่งเศรษฐีก็เลยให้ไปดา้ยาที่สวนหลังบ้านแล้วก็ให้ข้าววันละหม้อเท่านั้นแหละเงินก็ไม่ได้หรอก ให้เข้าวันละหม้อเท่านั้นเองไอ้เจ้าปินดาบานทุกขตานี้ไดาย่าไปก็ลำพึงถึงตัวเองไปเออเรานี่ไม่ได้ทําบุญมาต่ชาติก่อนถึงอยากจนขนแค้นอย่างนี้เอาละในชาตินี้เราจะสั่งสมบุญกุศลเพื่อนหงข้าหม้อนั้นแล้วก็แบ่งออกเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งก็ใส่บาทให้พระไป ตัวหนึ่งตนก็รับประทานอิ่มก็ตามไม่อิ่บก็ก็ก็แล้วอาไปต่อมาออกพรรษาปภาล้าได้ทราบข่าวว่าเศรษฐีจะทอดกรถินก็มาลำพึงเออเรานี่ก็ยากจนขนแค้นมดทั้งตัวมีผ้านุ่งผืนเดียวไม่ทราบว่าเราจะได้ทยทานอะไรไปโมทนากรถินกับท่านเศรษฐี พอคิดอย่างนี้แล้วกระตกลงใจว่าเอาละเราจะเย็บใบไม้นุ่งแทนผ้าเราจะเอาผ้าผืนนี้ไปซักฟอกให้สะอาดตากให้แห้งแล้วพับให้ดีแล้วก็จะไปเอาไปเที่ยวขายให้อคนผู้ใจบุญทั้งหลายผู้มีเมตตาก็คงจะรับซื้อเมื่อเราได้เงินเท่าไหรแ่แล้วเราก็จะไปซื้อ ว่าถุทายทานไปโมทนากระถินกับเศรษฐีคิดได้อย่างนี้ก็ทำตามนั้นตกกลงว่าเขาก็เลยให้เงินสลึงหนึ่งไอ้ผ้าผืนนั้นนะได้เงินสลึงนั้นแล้วก็เอาเอาไปซื้อเข็มกัดได้แล้วก็เอาไปโมทนากระถินกับเศรษฐีเพราะว่าค่าที่ เพื่อนทำทานในครั้งนั้นน่ะมันยากแสนยากที่บุคคลอื่นจะทำได้ในโลกอันนี้นะ่ะซึ่งจะหาไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นอานิสงส์มันถึงแรงมากถึงกับพวกเทวดายบนสวรรค์เปลงเสียงส่องสาธุการสนันวันไหวเศรษฐีได้ยินเสียงดังกึกก้องอยู่บนฟ้าเวหาอากาศ ตกใจนึกว่าจะมีภัยอะไรเกิดขึ้นแกะทายทานของตนจึงได้ไปกราบทูลถามพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้ายังทรงตรัสว่ามันไม่มีภัยอะไรแก่กองบุญกุศลของเศรษฐีหรอกอันนั้นพวกเทวดาเขาส่องสาธุก,การอนุโมธนาส่วนบุญกุศลกับสินบานทุกขาเ,เพราะว่าสินดานทุกขาเขาให้ทานสิ่งที่ ที่บุคคลในโลกให้ทานไม่ได้บุญเขาจึงมากมายจนเทวดาต้องขึ้นชมยินดีด้วยเมื่อเศรษฐีได้ฟังอย่างนั้นแล้วก็กราบลาพระศาสดากลับไปบ้านเรียกติน,นาบาลทุกตะมาหาขอซื้อบุญกุศลของตินาบาลทุกตะนั้นทีแรกก็ให้ร้อยหนึ่งเพื่อนก็ไม่ขายเอาาให้พันหนึ่งก็ไม่ขาย ให้มื่นหนึ่งก็ไม่ขายให้แสนหนึ่งให้ล้านหนึ่งก็ไม่ขายอาเมื่อเป็นเช่นนี้ทำอย่างไรเราถึงจะได้รับส่วนบุญจากาแกเราว่างั้นติินาบาลทุกขตะก็ว่าถ้าเช่นนั้นขอให้ท่านเศรษฐีกล่าวคำอนุโมทนาส่วนบุญกุศลกับข้าพเจ้าเสียท่านเศรษฐีนั่นจึงได้ยกมือขึ้น กล่าวคำว่าข้าพเจ้าขออนุโมทนาสาธุกกับส่วนบุญกุศลของท่านเท่านี้แล้วก็เป็นนั้นว่าท่านเศรษฐีก็ได้รับส่วนบุญกุศลกับจินาบาลทุกตะนั้นเพิ่มเติมของเก่าของตนเข้าไปอีกเศรษฐีนั้นพอใจมากพอใจในความเสียสละของจินาบาลทุกตะก็จึงได้แบ่งสมบัติออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งก็เลยมอบให้แก่ตินนบานทุกะตะไปเลยส่วนหนึ่งตนก็ครอบครองต่อไปััดนี้ก็เลยมามีชื่อใหม่ขึ้นมาว่าเป็นชื่อว่าจินนบานเศรษฐีแล้วแบดนี้ตินนบานเศรษฐีก็ได้ทําบุญทําทานได้เว้นจากความประพฤติชั่วเลวทรามต่างๆอะไรไม่เอาทั้งนั่นเลยบบดนี้ตั้งหน้าบําเพ็ญบุญกุศลให้ทานไปรักษาศีลไป ฟังธรรมไปจนตลอดชีวิตเมื่อละโลกนี้แล้วก็ไปบันเทิงในสวรรค์นันนี่พระพุทธเจ้าทรงนำอณิจตอดีตนิทานมาแสดงให้พุทธบริษัททั้งหลายฟังก็เพื่อให้เป็นเครื่องจูงใจบุคคลผู้ที่มีบุญวาสนาบารมียังอ่อนยังน้อยอยู่ให้ได้มีกำลังใจ สั่งสมบุญกุศลให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปไม่ให้อ้างว่าเออเรานี่ยากจนคนแค้นไม่มีอะไรจะทำบุญทำทานกับเขานี่หมายเข้ามา,างั้นะเนี่ยผู้ผู้ได้ฟังแล้วมีปัญญามันก็ต้องหาหนทางสั่งสมบุญกุศลได้วันนี้พระองค์เจ้าเปิดทางสั่งสมบุญกุศลให้พุทธศา,สน,นาสนาบารมียังน้อยอยู่ นี่แหละจึงว่าพระอ,องค์เจ้าจึงเป็นพระมหาการุณิโกนาโถเป็นที่พึ่งของสัตว์โลกทั้งหลายได้โดยไม่จำกัดเลยนะตั้งแต่คนขอทานไปจนถึงเศรษฐีมหาเศรษฐีพระราชามหากษัตริย์ตลอดถึงทวยเทพพระเจ้าเราเทวาอินพรมยมยักษ์อะไรก็มุ่งพึ่ง พอที่สมผานบาร,รมีของพระพุทธเจ้านี่พวกเราที่ได้เป็นพุทธศาสนิกชนนี่ก็ขอให้ทำความชื่นชมยินดีเลื่อมใสในคุณแก้วสามประการนี้ให้มากๆแล้วก็พยายามสั่งสมบุญกุศลดังพรณนาให้ฟังมานี่แหละให้เกิดให้มีขึ้นในตน ไม่ต้องอ้างว่าเราไม่มีเงินทองมากมายอย่างคนอื่นเพียงแต่ว่าเมื่อเรามองดูกายวาจาใจของเรานี่มันบริสุทธิ์จากบาปจากโทษเราไม่ได้ทําความชั่วอะไรเท่านี้เราก็ได้ความอิ่มใจขึ้นมาก็เป็นบุญเป็นกุศลของเราไม่น้อยหมายความว่าบุคคลเรานี่นะเมื่อเราทำความดีไปแล้วอย่างนี้ ทำแล้วแล้วไปไม่มานั่งนึกกกองไม่มาประเมินดูผลแห่งการทำความดีของตนอย่างนี้นะมันก็ไม่ได้ความปีติอินดีในความดีที่ตนทำเพราะฉะนั้นเมื่อตนทำความดีอะไรมาแล้วกอดเปนั่งภาวนาสํารวมใจให้แน่วแน่ลงไป แลนว,วันนี้ก็พิจารณาความดีที่ตนทำมานั้นโดยลำดับเมื่อเห็นว่าความดีที่ตนทำมานั้นได้ทำจริงแล้วก็เป็นประโยชน์ตนเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นจริงทีเดียวเมื่อมองเห็นได้อย่างนี้มันก็เกิดความปีติอินดีในความดีที่ตนทำนั้นมเมื่อเรารักษาจิตใจที่เอิบอิ่มอยู่ด้วยบุญกุศลความดีเหล่านั้น เช่นนี้นี่บุญกุศลความดีเหล่านั้นก็ไม่สูญไม่หายจากกิตใจติดสอยห้อยตามไปเหมือนกับเงาติดตามตัวไปฉะนั้นแต่บางคนไม่เข้าใจอย่างนี้ก็มีถือว่าตนได้ทำความดีได้ให้ทานได้กราบได้ไหว้ไปแล้วก็เล้วไปเลยแล้วไม่ได้นั่งสงบจิตสงบใจลำพึงถึงความดีที่ตนทํามา เช่นนี้มันก็ไม่ได้ปีติในใจเรื่องมันนะเพราะมันไม่มองเห็นรายละเอียดของความดีนั้นๆนนนดังนั้นแหละพระพุทธเจ้ายังทรงสอนให้ภาวนานั่นนะภาวนานี่ก็คือน,นั่งสำรวมจิตรวบรวมเอาบุญเอาคุณเข้ามาตั้งไว้ในจิตใจนี่ให้มั่นคงนั่นแหละไม่ให้บุญคุณนั้นกระจายไปในที่อื่น เพราะว่าใจนี้แหละจะรับเอาซึ่งบุญคุณนั้นสิ่งอื่นไม่ไม่มีไม่มีที่จะรับรองบุญคุณได้มีแต่ใจดวงเดียวนี้เท่านั้นเองทีนี้เมื่อตอนควบคุมใจตัวเองไม่ได้แล้วเลือทีนี้ใจนี้มันก็จะไม่ยอมรับเอาบุญเอาคุณนั้นแหละมันถูกกิเลสตัณหาฉุดค่าไปตามอารมณ์ต่างๆเรื่องราวของโลกโดยส่วนเดียวเช่นนี้นะ ใจผู้ใดเป็นอย่างนี้แสดงว่ามันไม่ยอมรับรู้บุญคุณนะที่ตนทำมาเมื่อเป็นเช่นนี้ผู้นั้นก็ทำไปเสียเปล่าไม่ได้ที่พึ่งนะก็เมื่อเมื่อไม่พอใจแล้วบุญคุณจะเกิดขึ้นในใจได้อย่างไรอ่ะอลองคิดดูอันนเหตุด้นการที่บุญคุณมันจะเกิดขึ้นหรือตั้งมั่นอยู่ในใจได้เราต้องทำความพอใจ ในบุญในคุณนั้นให้เต็มที่เลยทีเดียวเราไม่ได้พอใจกับสิ่งอื่นว่าจะเป็นที่พึ่งกำจัดทุกภัยได้จริงเหมือนอย่างบุญกับคุณนี่ไม่มีนี่เราต้องทำความพอใจลงอย่างนี้อันสิ่งอื่นก็หักพอพึ่งได้อยู่หรอกเช่นเงินทองเข้าของบ้านช่องอาคารสถานที่หมู่นี้กันับว่าเป็นที่พึ่งทางกายในได้อยู่ แต่ว่าก็เป็นที่พึ่งไปได้ชั่วคราวม,มันไม่ได้ติดตามไปทุกแห่งทุกคนอันส่วนบุญส่วนคุณน,นี่สามารถติดตามบุคคลผู้สั่งสมบุญผู้สนคุณแก้วสามประการนี่ไปทุกแห่งทุกคนนำไปให้อำนวยความสุขความเจริญให้ในที่เกิดนั่นนั่นชวน สมบัตินอกนั้นแล้วได้อาศัยอยู่เพียงชั่วชีวิตนี้เท่านั้นเองละโลกนี้ไปแล้วก็ทอดทิ้งกันไปก็มีแต่บุญกับคุณเท่านี้แหละจะติดตามอํานวยความสุขความเจริญให้ในภพนั้นนั้นในชาตินั้นนั้นจนกลัวว่าจะสั่งสมบุญกุศลอันนี้ให้เต็มบริบูรณ์เมื่อใดแล้วนั่นแหละบุญกุศลนี่ถึงจะ ขจัดกิเลสบาปธรรมกรรมอันชั่วทั้งหยาบทั้งกรยางกลางอย่างละเอียดสุขขมอะไรให้หมดสิ้นไปจากดวงฉิดนี้แล้วก็บรรลุถึงซึ่งพระนิพพานนั่นเราถึงจะพ้นทุกข์ได้โดยเด็ดขาดแบบน,นี้นะถ้ายังไม่ถึงพระนิพพานก็ยังพ้นทุกข์ไม่ได้โดยเด็ดขาดถึงแม้จะได้รับความสุขอันเกิดจากผลบุญกุศล มันก็มีขอบเขตเหมือนกันแหละทีนี้เมื่อสวยสุขไปไปตามไปหมดเขตแห่งบุญกุศลนั้นแล้วความสุขเหล่านั้นมันก็หายไปอย่างนี้แหละแล้วมันก็เคลื่อนไปในที่อื่นหาที่เกิดใหม่ต่อไปอีกอชีวิตจิตใจของคนเราก็จังว่าพระพุทธเจ้ายังได้ทรงรัสว์ว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตนนะ จะเป็นผู้รับผลแห่งกรรมที่ตนกระทำม,มานั่นนั้นชีวิตจ,จิตใจอันนี้นะบุคคลผู้ยังท่องเที่ยวอยู่ในสงสารนี้จะหนีจากกรอบแห่งกรรมดีหรือกรรมชั่วนี้ไปไม่ได้เลยขอให้เข้าใจกันอย่างนี้บัดนี้ทางออกจากทุกในสงสารอัน,นี้ก็ได้แก่การที่บุคคลมาเพียรพยายามละกรรมมันชั่วออกไป จากกายวาจาใจนี้ให้หมดให้สิ้นไปแล้วพยายามสั่งสมตั้งแต่กรรมอันดีบุญกุศลคุณงามความดีดังกล่าวมานั้นให้มากขึ้นมากขึ้นโดยลำดับนี่แหละจึงจะเป็นทางออกจากวัฏฏะสงสารอันนี้ได้ดังแสดงมาสมควรแก่เวลาขอยุติลงเพียงเท่านี้